ฉันเคยพูดคำว่ารักอยู่ในข้อความที่ฝากไว้
ปุ่มนี้กดได้พี่
บังคับแต่เจ็บใจ ไอ้โง่ที่นั่งดูเธอเดินจากไป
ลดเสียงอะไรได้ เพิ่มเสียงได้พี่
แต่เธอไม่ลำบากใจ
บลูทูธค้นหา แต่ปุ่ม
ฉันขอแค่แวะไปฝากใจ
ปุ่มปิดกดไม่ได้ครับพี่
ไม่รู้ว่าเธอมาจากไหนใจของเธอที่ฉันเคยได้ครองก็ร้องอย่าเอาไปฝากใคร
นี่นะครับผม ตอนนี้เครื่องค้างไม่สามารถกดปิดได้นะครับ ก็มาทำที่เพจร้านแนะนำก็คือกดปุ่ม power แปด ครั้ง ครั้งที่เก้าให้กดไว้สิบวินะครับ โอเคมาเริ่มกันครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ครับ ครั้งที่เก้าสิบวิครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เครื่องดับไปแล้วนะครับ ตอนนี้ แล้วก็เราลองเปิดใหม่ดูนะครับ โอเค ได้แล้วครับผมก็ผมลองปิดใช้งานอีกรอบ โอเค ได้แล้วครับ ขอบคุณมากนะครับ